พี่น้อง มื้อนี้หลังตลาดคือเก่าครับ มื้อนี้มาแต่สวนยางก็เลยเก็บเห็ดจมูกหมูมา กับแจ่ว แจ่วซีฟู้ด หรือว่าแจ่วส้มบ้านเฮากันเองดีๆ นี่แหละรสนะ มื้อนี้ อันนี้คือต้มสุกแล้วเลยครับ ต้มสุกแล้ว ขึ้นนอกน้ำแข็งเรียบร้อย
ไอ้เก็บมาให้ซิมก่อนนะครับ
อันนี้เป็นว่ามันแซ่บนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกคือกัน แต่มันก็เป็นตาแซ่บอีหลีแหละ ผมก็เบิ่งว่ามันเป็นตาแซ่บอยู่ แต่ว่าก่อนนั้นก็ว่าแก้คาวเห็ดก่อน
บ่เห็นข่อยอ่อนเซ่ก็คือแม่นแล้วเด้อว่าติ
แจ่ว โอ้โห บ้านๆ เฮาเลยนะครับ ทีมงานหลังตลาดของเราครับ
เป็นไงรสชาติ
แซ่บ
มันกินได้เลยครับ เห็ดนี่ครับ เห็ดมันจากในสวนยางครับ
กดหยอด
ครับผม